เผ่นหนีไปแล้ว DSI บุกจับดาริลยัง สามีซาร่า คดี Forex3D แต่ไม่ทันเผ่นหนีไปก่อน จากกรณี Forex3D ในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ซึ่งก่อนหน้านี้คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ได้ขออำนาจศาลออกหมายจับนายแดริลยังฮุยไซจากการสืบสวนก็ได้ทราบว่านายแดริลยังได้หลบหนีและมาพักอาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมดังกล่าวกับแฟนสาว จนนำไปสู่การขอหมายค้น เพื่อเข้าจับกุมตัวผู้ต้องหารายดังกล่าวค่ะ พนักงานสอบสวนคดีพิเศษบูรณาการปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ จึงนำหมายค้นของศาลอาญาตลิ่งชัน เข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อจับกุมนายแดริล ผลการตรวจค้นไม่พบตัวผู้ต้องหาและแฟนสาวในห้องแต่อย่างใด แต่ตรวจพบว่าผู้ต้องหาและแฟนสาวพักอาศัยอยู่ที่นี่จริง จึงได้ให้เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ ตรวจเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรมจากสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวที่เชื่อว่าเป็นของผู้ต้องหาและที่เกี่ยวข้องไปทำการตรวจพิสูจน์ เจ้าหน้าที่ยังได้รับแจ้งจากพนักงานรักษาความปลอดภัยของคอนโดมิเนียมดังกล่าวว่าพบเห็นบุคคลคล้ายกับแฟนสาวของผู้ต้องหาและบุคคลอีกคนหนึ่งเพิ่งจะหลบออกไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะได้เข้ามาทำการตรวจค้น ทั้งนี้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษจะได้เร่งติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีโดยเร็ว กรมสอบสวนคดีพิเศษขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมว่าการช่วยเหลือให้ที่พักพิงแก่ผู้ที่มีหมายจับอาจเป็นความผิดทางกฎหมายที่มีโทษอาญาถึงจำคุก ดังนั้นหากผู้ใดมีเบาะแสของคนร้ายได้โปรดแจ้งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษทราบ โดยติดต่อผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบโดยตรง เพื่อช่วยกันปราบปรามผู้กระทำผิดไม่ให้เป็นภัยต่อสังคมต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ